ออฟเสือโหยคืออะไรวะอยากรู้อ่ะ อยากรู้อ่ะ ฮะ
มัน
ออฟเสือโหยคืออะไร
ส่วนแก๊งผมอะก็เป็นแก๊งเสืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็เลย
แล้วเสือโหย
ใช่พวกเพื่อน
คือแบบพวกข้างในหมัดมวยอะไรเนี้ยเหรอ มึงตัวแค่นี้มึงนักเลงด้วยกูถามจริงอ่ะ
ใช่
ฮะได้ข่าวว่าจะไปทำกับพิจิตร
ใช่ครับไปทำพิจิตรเป็น semi-pro ครับเป็นเหมือน ทาง นายกทางพิจิตรก็ขอให้มาช่วยให้ไป พิจิตรครับเลื่อนชั้น
อ่า
ครับ ก็ส่วนมากจะยกเอานักเตะทอ
อือฮึ
ไปครับ
เออ
ก็ ผ่านเลยครับน่าจะ ทำผู้หญิงท้องอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอมีเหรอ
ใช่ครับ
ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆ ทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจและ TikTok ของกัปตันแปะ ขอบคุณสนับแข้ง 2Z Carbon สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับช่วงนี้คือช่วงทอล์กกำนันครับคุยง่ายๆคุยสบายสไตล์บังนานครับวันนี้ครับพามาเจอกับนักเตะร่างเล็กแต่ต้องบอกว่าโคตรไวเลยเราไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครครับ
สวัสดีครับผมออฟอภิวัฒน์แดงพุกครับ
ออฟวันนี้เราก็ต้องบอกว่า เมื่อก่อนเราบอกว่าออฟเล่นบอลอาชีพมา
ใช่ครับ
ทำไมอะถึง ทิ้งบอลอาชีพ ที่หลายๆคนใฝ่ฝันว่า ครั้งหนึ่งแม่งอยากเล่นอาชีพอะ ทิ้งมันเพื่อจะมาอยู่เดินสาย
น่าอย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่อง เงินครับ
อ่ะ
ก็บางที อย่างที่สามเนี้ย มันอย่างผมว่าเงินยังไม่ค่อยชัวร์ครับ
อ่าฮะ
ก็ ด้วยเรามีภาระอะไรเงี้ยก็ถึงออกมาบอลเดินสายครับ
เมื่อก่อนเล่นทีสามได้เงินเดือนเยอะไหมอยากรู้
โอ้หลักพันเองครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ถึงหมื่นด้วยเหรอ
ไม่ถึงครับ
กี่ปีละ
ที่เลิกเล่นมาครับ
อ่าฮะ
ประมาณ3 ปีได้แล้วครับ
3 ปีได้
ครับ
ก็ไม่ถึงหมื่น
ใช่ครับ
รวมโบนัสรวม option นู่นนี่นั่นไหม
ไม่ครับ ไม่ น้อยมากครับโบนัสที่จะได้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนที่เล่นอยู่เคยประสบผลสำเร็จในอะไรในฟุตบอลอาชีพไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
บอลอาชีพกับบอลเดินสายเมื่อก่อน อันไหนมีชื่อเสียงมากกว่ากัน
น่าจะบอลเดินสายครับ
เดินสายกำลังจะบอกว่าบอลเดินสายเนี่ยสร้างชื่อเสียงมากกว่าบอลอาชีพอีกเหรอ
ใช่ใช่ สำหรับตัวผมครับใช่ครับ
ใช่เหรอ ทำให้คนได้รู้จักเรา
คน ใช่ครับ ใน รู้จักตัวผม
ชัดเจน อ่าฮะ แต่นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างโคตรจะไว ออฟเซอร์โหยคืออะไรวะอยากรู้อ่ะ อยากรู้อ่ะ ฮะ
มัน
ออฟเซอร์โหยคืออะไร
มัน เจอจากเกิดจากสมัย เรียนตอนมัธยมครับ
เออ
ก็เหมือนเป็น ก็เป็นตั้งแก๊งครับไป มีเรื่องชกต่อยอะไรก็เหมือนจะนั่นแหละครับ
เออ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 
ก็เลยเป็น บางก็ ส่วนแก๊งผมอะ
เออ
ก็เป็นแก๊งเสืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็เลย
แล้วเสือโหย
ใช่พวกเพื่อน
คือแบบพวกคลั่งในหมัดมวยอะไรเงี้ยเหรอ มึงตัวแค่นี้มึงนักเลงด้วยกูถามจริงเอา
ใช่
ฮะ
ใช่ครับก็ มีเรื่องก็
ก็ได้อ่ะ
ก็ได้ก็ได้ครับ
ใครก็ได้อ่ะ
ได้ครับ
จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญขอให้กูได้สู้ว่ากัน
ใช่ครับ ตัว ตัวใหญ่น่าจะล้มดังครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยไปเก่าซะแล้ว เออแล้วบอลเดินสายเนี่ยมันต่างกับบอลอาชีพเยอะไหมเอาหลังจากที่เราเซ็นสัญญาแล้วดีกว่า ที่เราเซ็นสัญญาแล้วไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นการกินการนอน มันต่างกับฟุตบอล อาชีพสมัยก่อนที่เราไปอยู่ไหม
บอลอาชีพกับบอลเดินสาย
อืม
ต่างครับต่าง
ต่างกันยังไง
บอลอาชีพ มันต้องซ้อม เป็นเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่มาเดินสาย เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะมาอยู่ทอเจริญทรัพย์ก็ไม่จำเป็นต้องมาซ้อมไม่อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ถึงเวลาไปแข่งก็ไปแข่งเลยครับไม่มีการซ้อมไม่มีอะไรแต่ได้มาอยู่ทอก็มีการซ้อมการอะไรเงี้ยเหมือนอาชีพครับ
อ่า เออ ก็เหมือนอาชีพ
ใช่ครับ
ต่างกันเยอะไหม
จากที่ทีมทอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ คล้ายๆครับคล้ายๆมีความคล้ายๆกับบอลอาชีพเลยครับ
อือฮึ ไม่ต่างกันเยอะ
ใช่ครับ ตอนนี้
ดีไหมเวลาออกต่างจังหวัดดีไหม ไม่รู้เห็นในจอมันพูดบ่อยๆพี่ออฟชอบออกต่างจังหวัดอะไรเวลาไปเตะบอลพูดได้ไหมพูดได้ไหม
ได้ครับ
ได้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 
ได้
FC เยอะ
ได้ครับ
FC เยอะ
ครับ
FC เยอะอ่ะ
ได้เจอ อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับกิน
สถานที่
สถานที่ใหม่
กินอะไรตะกี้กินคืออะไร
กิน <laughs> กินตัว
กินคืออะไร อ๋อกินตัว
กินตัวอะไร
ผู้เล่น
ใหม่ๆผู้เล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
<sighs> เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมาอยู่ในสนามอีกตอนนี้
เอาจริงเลยแล้วทำไมถึงเลือกบอลเดินสายอะแบบกูไม่เอาแล้วบอลอาชีพมันต้องมีจุดพีคจุดกลับมา นอกจากเงินแล้วยังอื่นไหม
ก็เงินอย่างแรกเลยเงินสำคัญครับ
เออ
กับการ ดำรงชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฮะ
อย่างที่สองมันก็คือความฝัน ในที่เราเล่นฟุตบอลอาชีพเงี้ย
เออ
เราไม่ได้ไปต่อแต่เรายังได้มาเตะบอลเดินสายมันก็ยังอยู่ในทางเส้นทางที่เรารักอยู่
เออ
ก็ยังได้เตะบอลได้เจอเพื่อนๆได้เจอพี่น้องอะไรเงี้ยครับ
เดินสายกทเจริญทรัพย์มีโบนัสไหมเวลาได้แชมป์ได้อะไร
มีครับ
มีโบนัสมีอะไรให้
มีครับ
ก็คือว่าก็เดือนหนึ่งก็ได้เยอะอย่างเงี้ย
ก็5 หน่วย5 หน่วยได้อยู่
จริงๆอะ ทุกวันนี้คิดว่าเราสำคัญกับทีมไหม อยากรู้อะเอาความคิดตัวเองความคิดตัวเอง
ก็สำคัญครับสำคัญน่าทุกคนนะครับสำคัญหมด
เออ
ก็ ไม่มีอะไรพูดครับมันสำคัญหมดทุกคนนะครับ
เออ
ใช่ครับ
ถ่อมตัวไอ้ตัวนี้ถ่อมตัวเก่งแต่เรื่องจริง ชีวิตแม่งผ่านอะไรมาบ้างวะ กว่าคนเราเนี่ยแม่งคนคนหนึ่งกว่าจะมีชีวิตที่ถามว่าในฟุตบอลสายอาชีพไม่กูไม่ได้ทำงานอ่ะ กูไม่มีอาชีพหลักอ่ะ อาชีพหลักกูแม่งคือเล่นฟุตบอลอ่ะ คือปกติทุกคนตั้งหน้าตั้งตากับคำว่า
ครับ
ฟุตบอลอาชีพ ถูกป่ะ
ใช่
เล่นบอลมาตั้งแต่เล็กครั้งหนึ่งว่ากูอยากเล่นบอลอาชีพว่าอยากมีสโมสรไว้อยากติดทีมชาติไว้แต่วันหนึ่งแม่งพลิกกลับกัน กูอยากเลิกกูไม่เลิกกูไม่เล่นอาชีพแล้ว กูมาเดินสาย
ครับ
แม่งผ่านอะไรมา
ล่าสุดเลยนะครับผ่านฟิวเจอร์มา
มึงพูดเพื่อเหี้ยผ่านฟิวเจอร์
<laughs> จอยผมพูดครับเมื่อกี้
อ๋อนี่มุกบริษัท
มาได้ผมพูดเมื่อกี้
โอเคโอเค
ใช่ไม่มีอะไรครับ
ผ่านฟิวเจอร์เออ
ก็ ผ่านเลยครับน่าจะ ทำผู้หญิงท้องอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอมีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไง
ผู้หญิงท้อง ก็ตอนนั้นก็ตกใจ
อ่าฮะ
แต่มันเกิดขึ้นแล้วครับเราก็ต้อง
รับผิดชอบ
รับผิดชอบครับ
ทุกวันนี้ก็มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วครับ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงครับ
อายุได้ไหมอายุ
ตอนนี้ผมมีอยู่2 คนครับ
จริงเหรอ
ลูก2 คนครับ
อ่ะฮะ
คนโต
เมียเดียว
2ครับ สองเมีย
เสือโหย อ่าฮะ
ได้ ก็นั่นนะครับเป็นจริง
ก็คือตอนนั้นในวัยเด็กไหม
ตอนนั้นน่าจะ17 18ครับลูกคนแรก
เออ
ใช่ครับตอนนี้ก็คนโตก็ ป.2 นะครับ
ก็กำลังจะบอกว่าเตะบอลเลี้ยงลูกว่างั้น
เลี้ยงลูกใช่ครับ ใช่ครับผม เลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วยครับ
ตอนนี้ มีลูกมีเมียมีเมีย
ตอนนี้มีแฟนอยู่ครับ
มีแฟนอยู่ยังใช้คำว่าเมียเต็มที่ไม่ได้
ใช่ ยังครับยัง
โอเค
ได้ครับ
ก็ชีวิตก็มันก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะ
ไม่
แล้วถ้าดราม่ากับวงการฟุตบอลนะ เคยดราม่าไหมเคยไหมไปเตะแล้วแบบคนแม่งด่าเราอะ
มีเคยมีดราม่าอยู่ครั้งหนึ่งครับออกทีวีอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ออกข่าวออกอะไรก็ สนามปากเกร็ดห้าแยกปากเกร็ด
ทำไมอะ ทำไมอะ
ก็ โดนต่อยครับเขา ไทยทอยอย่างเงี้ย
เราโดนเหรอ
ใช่ครับก็ เหมือนมีเรื่องมีอะไรกันจนออกข่าว
แต่ว่ากับตัวเราที่ไปเล่นแรงกับคนอื่นเนี่ยไม่มี
ส่วนตัวผม ไม่เคยไปเล่นนอกเกมไม่เคยอะไรครับ จะเข้าหนักก็ที่บอลมากกว่า
อ่ะ
ใช่ครับ
ก็แม่งผ่านมาทุกจุดแล้ว ถ้าอยากจะให้ขอบคุณใครสักคนหนึ่ง ที่เรามายืนจุดนี้ได้อยากขอบคุณครับ
ที่ทำให้มาเดินสายใช่ไหมครับ
ใช่ขอบคุณอะที่ทำให้ออฟมีชื่อทุกวันนี้
มีหลายคนนะครับแต่ผมถ้าผมเลือกคนหนึ่งก็ อยากจะเป็นบังดอนนะครับ
ทรงโปรดเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมบางดอนให้ค่าคุณขนาดนั้นเลยอะ
ไม่ครับ ผม เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นฟุตซอลมาก่อนนะครับ
อ่า
ผมเล่นกับพี่แจ้คอมพาร์ตอะครับ
เอาเหรอ
ใช่เพราะคนนนท์เด็กนนท์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันต้องเล่นไอ้สนามมา
รัตนา
ใช่ครับสนามรัตนาก็ผมก็ไปเตะเล่นไปเตะอะไร พี่แจ้ก็มาชวนไปแข่งอะไรเงี้ยครับ ก็บางทีก็ให้ค่าตัวอะไรมั่งอะไร
เออเออ
ก็มาเริ่ม เข้าบอล7 คน มาทีมแถวบ้านส่งเล่นอะไรเงี้ยส่งแข่ง
เออ
ก็เหมือนมันไปเจอบังดอนเนี่ยครับ
เออ
แกเข้ามาถามผม บอกว่าน้อง ปกติเนี่ยเตะอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหน
เออ
ครับผมก็ไม่ครับก็เตะเล่นอยู่แถวบ้านเตะอะไรกับพวกเพื่อนเงี้ย เขาก็บอกเอองั้นเดี๋ยวมาเตะกับพี่
เออ
ตอนนั้นผม <coughs> โหตอนนั้นบังดอนแกดัง
เออแต่ก่อนเก่งอ่ะ
โอ้โหก่อนดังมากครับบังดอนกับตันปาล์มอะไรเงี้ยใช่
เมื่อก่อนเก่งจัดอ่ะ
ผมก็ เขาก็มาชวนนะครับไปเตะอยู่น้องไออุ่น
เออ
ใช่ครับก็เหมือนทำให้ผมได้มา เดินสาย มีคนรู้จักอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เหมือนพ่อผมมีคนหนึ่งอะบังดอน
แสดงว่า มาเล่นบอลกับบางดอนเนี่ยกว่าจะไอ้นี่ก็ได้โดนลงออฟบางดอนหลอกกินมีหลายบาทเลย ใช่ไหม
ไม่
โดนบางดอนหลอกกินหรือว่าโดนเมียบางดอนหลอกกินดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ไม่พี่หวานก็ เหมือนแม่ผมครับ
ไอ้จริงกูเนี่ย
ไม่แกสองคนเนี้ยไม่เคย กินนมเงินผมเลยนะ
จริงเหรอ
มีแต่ให้นะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เวลาแจกเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้กินเลย
ไม่ผมไม่เล่นไพ่ครับ ผมไม่เล่นไพ่
เบียร์ของน้องเป็นเจ้าแม่
จำแม่ครับโอ้โห
เป็นเจ้าแม่เจ้าแม่ ของแท้
เบียร์
ของแท้คนนี้ของแท้ แม่งสนามไหนสนามนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ไม่เคยออกไม่เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ถ้าเล่นก็โดน
โดนบางดอนโกงไพ่ครับบางดอน
โดนละ โกงอะ
โกง
แล้วใครเขาพูดกันเรื่องจริงกันที่โกงไพ่โกงอะไร
น่าจะซ่อนไพ่ครับซ่อนไพ่ซ่อนไพ่
ชอบอะไร ไอ้เหี้ยคนดีๆเยอะแยะไอ้เหี้ยมึงขอบคุณมึงดอนเลยอะ
ไม่แต่ รักเขาครับรัก
โอเค
เขามีรักหลายคนนะครับแต่ถ้าให้เลือกสักคนหนึ่งก็บางดอนนะครับ
อ่ะ ก็ถือว่าวัวไม่ลืมตีนนะ จุดมุ่งหมายในปีนี้ กับทอเจริญทรัพย์ตั้งเป้าหมายไว้ไง
ก็เนี่ยครับรายการแรกเลยที่อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยครับ
อ่ะ
บอลคาราบาว
อ่ะฮะ
รอบประเทศก็ มันเป็นความฝันด้วยครับอยากจะไปต่างประเทศสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็อยากจะพาทีมทอเนี่ยครับ ไป สู่ไอ แชมป์แล้วก็ไปอังกฤษ
อยากไปดูบอลอังกฤษสักครั้งหนึ่งอ่ะว่าง่าย
อยากไปดูอังกฤษใช่ครับอยากไปอังกฤษ
กับรายการบอลคาราบาว
ใช่ครับ
เราคิดว่า
รายการแรก
นี่คือเป้าหมายแรกในปีนี้
ใช่ ใช่ครับ
ที่เราจะทำ
ใช่ครับ
เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับก็
พวกคุณคือสิงห์สนามหญ้าจริงนะ แล้วคุณต้องแบบโยกตัวเองไปสนามหญ้าเทียมเงี้ย
ก่อนมาญาติจริงผมก็ญาติเทียมมาก่อนครับ
นี
ผมเป็นญาติเทียมมาก่อนอยู่แล้ว
่ มีอะไรฝากถึง พวก ทีมที่เข้ารอบแก๊งคาราบาวนะพูดข่มหน่อยได้ไหม
ก็ ไม่อยากจะข่มแรงครับแค่อยากบอกว่าตอนนี้ผมซื้อเสื้อหนาวไว้แล้วไปอังกฤษแล้วเตรียม เพราะว่าน่าจะหนาวแน่นอนที่อังกฤษครับผมซื้อไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ไปออกแนวคุยด้วย
ใช่ไม่อยากจะขู่ครับ
ก็ขอให้ได้ใส่นะ
แค่อยาก ใช่ครับ สาธุ
ไปถึงอังกฤษอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกเลยเอาความฝันเลยความฝันเลยเอาจริง ตีมาตีนะ
ครับ
ตีนะ
ก็อยากจะตีครับอยากจะตีครับ เพราะ
สักครั้งหนึ่งอะนะ
ใช่ครับก็อยากจะลองมาสักครั้งหนึ่ง
แม่งเราทำเป็นเมืองขึ้นเราให้ได้นะ
ใช่ ไม่รู้ว่า จะตีเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ จะตีเข้าหรือเปล่า ก็ไอ้เป้าหมายอีกอย่างหนึ่ง ปีนี้ทอจะไปทำ ไม่ค่อยทำ7 คนครับจะไปทำ11 คนแล้ว
ได้ข่าวว่าจะไปทำกับพิจิตร
ใช่ครับไปทำพิจิตรเป็น semi-pro ครับเหมือน ทาง นายกทางพิจิตรก็ขอให้มาช่วยให้ไป พิจิตรครับเลื่อนชั้นครับ ก็สามารถจะยกเอานักเตะทอ ไปครับ
ก็คือเป้าหมายในปีเนี้ย เราจะเน้นไปฟุตบอล11 คนซะมากกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมก็จะต้องได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของทอเจริญทรัพย์
ใช่ครับไม่แน่ อาจจะเห็นผมไปในฟุตบอลอาชีพอีกครั้งก็ได้
กับทอ
ใช่ครับบอล11คนอาจจะกลับไปอีกครั้งก็ได้ครับ
ก็ต้องใช้ชื่อนี่เลยพิจิตรใช่ไหม
ใช่ครับใช้ชื่อวิจิตร
แต่ว่าลึกๆข้างไส้ในก็คือทอเจริญทรัพย์
ใช่ครับ
แล้วท้ายนี้เลยฝากขอบคุณอะไรคนติดตามเราหน่อย
มันติดตามครับก็ ขอบคุณครับที่ ชื่นชอบในตัวผม
อืม
รักผมเอ็นดูผม
อืม
แล้วก็ อยากจะขอบคุณที่ ตามเชียร์แล้วก็ตามคอมเมนต์ในไลฟ์สดอะไรเงี้ย ครับ ก็อยากจะ ไม่รู้แล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
อย่างเดียว ลืมถามไปข้อว่ะ
ครับ
แมตช์ที่ประทับใจที่สุดในปีที่ผ่านมาเลย ประทับใจแมตช์ไหนที่สุด ที่เราคิดว่าไอ้เหี้ยแมตช์นี้กูแม่งที่สุดแล้ว
เอาแบบในที่ผมเดินสายมาเลยได้ไหม
ในเดินสายมาเลยนะ
ผมชอบ รายการเตะกิมครับ ที่ผมได้แชมป์ ใช่ครับที่ชิงกับตอนนั้นผมไปเล่นให้นามนาคะ
อืม
แล้วก็ชิงกับบอลภาคระนอง มันเป็น บรรยากาศครับโอ้โหบอลใต้
คนดูเยอะ
ผมแบบ ขนลุกอะครับ ก็ทำให้ผมแบบได้คนรู้จักเยอะด้วยอะไรจากบอลใต้อะไรเงี้ย
ถ้าให้ขอบคุณถ้าแบบให้ระลึกถึงสักแมตช์หนึ่งก็คงเป็นแมตช์นี้แหละ
ใช่ครับ
ที่ภูเก็ตกับรายการตะกิม
ใช่ครับ ดีใจ
ท้ายนี้ไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวเจ้าตัวจะต้องไปซ้อมบอลต่อ
ใช่ครับ
วันนี้เพื่อจะไป ใส่เสื้อหนาวไปประเทศอังกฤษกับรายการคาราบาวเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ EP นี้เพื่อให้เจ้าตัว บินไปตีที่อังกฤษให้ได้ โอ
ครับ
เคนะวันนี้ขอบคุณน้องมากนะครับก็เสียสละเวลาเขาบอกว่าปฏิเสธมาโอ้โห ตามจริงคิวถ่ายงานตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปี ก็ไม่ได้ถ่ายเลื่อนเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ว่างเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ว่างสองรอบจากผมหนึ่งรอบจากออฟก็เลย เคลื่อนกันไปเคลื่อนกันมาจนมาได้ EP นี้ก็บอกว่า EP นี้ก็เดี๋ยวไปเป็นกำลังใจให้ เจ้าตัวบินไปอังกฤษแล้วกันใส่เสื้อกันหนาวแล้วซื้อมาแล้วใส่ได้ใส่ได้โอเควันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบางนาจะให้ครับวีสองอยากให้เราไปหาใครอยากให้เราไปคุยใคร
ครับ
ฝากคอมเมนต์เข้ามาครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะวันนี้บังเอาเสื้อมามอบให้เป็นคอลเลคชันจากคอมพาร์ตครับเป็นของบังนันนะโอเค
ครับ
เสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตแล้วก็สนับแข้ง ซูแซดเอาไว้ไป หวดกันในรายการคาราบาว
โอเคใส่
เพื่อจะใส่เสื้อกันหนาวไปอังกฤษ
ครับใส่แน่นอนครับ
โอเค ใส่แน่นอนละ ยิงเข้าอย่าลืมโชว์สนับแข้งก็ได้
ครับ
2,000 นะ
จริงไหมเนี่ยเอาละจริงไหมเนี่ย
แต่จะชูเยอะนะเขาโอนไม่ติด
ครับ
โอเคลาก่อนสวัสดีครับ
ครับ